กลัวทำไมไม่ได้หลอก สะพานข้ามคลองเล็กๆแห่งนี้ เป็นสะพานไม้ธรรมดา บริเวณที่ตั้งสงบเงียบร่มรื่น แต่ดูเหมือนจะแฝงไว้ด้วยความน่ากลัว เพราะไม่นานมานี้ได้เกิดเรื่องประหลาดขึ้นที่สะพานแห่งนี้ กล่าวคือได้มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งเกิดอาการคล้ายคนบ้า ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นทั้งคู่ก็ยังปกติดีๆอยู่ เหตุการณ์ประหลาดนี้สร้างความฉงนสนเท่ให้กับคนทั้งหมู่บ้านยิ่งนัก เพราะหาสาเหตุไม่ได้ ต่างพากันโทษเวรโทษกรรมของคนทั้งสอง ก็ได้แต่รักษาเยียวยากันไป จนกระทั่งคืนหนึ่ง บ้านหลังหนึ่งยังคงมีแสงไฟสว่างอยู่ แสดงว่าเจ้าของบ้านยังไม่ได้นอน ตาคำเพิ่งขายข้าวไปวันนี้เอง ถ้าเราปล้นตอนนี้รวยแน่ ไอ้จุกก็เป็นบ้าไปแล้ว เราคงต้องทำงานกันสองคนละ ก็ไม่เห็นยากเลยนี่ ข้าจะขึ้นบ้านตาคำเอง ส่วนเอ็งดูต้นทางตรงหัวสะพานดีไหม ไอ้เถือกกับไอ้เหลิม สองนักเลงประจำหมู่บ้าน ตกลงกันแล้ว ก็พากันมุ่งหน้าไปยังบ้านตาคำทันที ป่านนี้แกคงเมาหลับพับไปแล้วแหละ เอ็งดูต้นทางตรงนี้แหละไอ้เถือก เดี๋ยวข้าจัดการเอง ไอ้เหลิมพูดจบ ก็ข้ามสะพานไปยังบ้านตาคำ ซึ่งอยู่คนละฝั่งคลอง แอบเข้าใต้ถุน รมยาสลบคนในบ้านอย่างไม่ประมาท เมื่อมั่นใจว่ายาได้ผลจึงก้าวขึ้นบ้าน หรือค้นทรัพย์สินอย่างกับบ้านตัวเอง มันจัดการกวาดใส่ถุงแล้วเดินกลับลงมาหาไอ้เทือก ด้วยความกระหยิ่มยิ้มย่อง ไอ้เหลิมเดินเข้าไปหาคู่หูก็ต้องแปลกใจ เพราะอาการของไอ้เทือกไม่ปกติเสียแล้ว สะพาน สะพาน สะพานอะไรของเองวะ มันอยู่ใต้สะพาน นั่นไง มันขึ้นมาอีกแล้ว ไอ้เหลิมหันไปมองตามที่ไอ้เทือกบอก มันก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด ตาเหลือกลานร้องออกมาสุดเสียง และเสียงร้องของมันก็ปลุกให้ชาวบ้านแตกตื่น ตรงมาที่สะพานกันเป็นจุดเดียว และภาพที่ทุกคนได้เห็นก็คือ ไอ้เหลิมกับไอ้เทือก มีอาการดุจคนบ้า สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเสียแล้ว เหมือนมันตกใจอะไรสุดขีดนะ ผู้ใหญ่ ในถุงนี่มีเงินทองเต็มเลย มันสองคนคงมาปล้นตาคำแน่ เพราะแกเพิ่งขายข้าวไปเมื่อวานนี้เอง เลวจริงๆ สมน้ำหน้ามัน ทำบาปกรรมกับคนอื่นมามากแล้ว ผีสางเทวดาคงลงโทษมันแน่ๆ แต่ผู้ใหญ่ดวงกลับรู้สึกไม่สบายใจ กับเหตุการณ์ที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกเช่นนี้เลย ผู้ใหญ่ดวงจึงเฝ้ารอที่สะพานแห่งนั้นอยู่จนพลบค่ำ ความมืดปกคลุมไปทั่วบริเวณจนเงียบสงบวังเวง และเริ่มน่ากลัว แต่ด้วยจิตใจอันมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติหน้าที่ เพื่อความสงบสุขของลูกบ้าน แกจึงต้องทนซุ่มอยู่ต่อไป พลันสุนัขก็ส่งเสียงหอนขึ้น ชวนให้ผู้ใหญ่ดวงถึงกับขนลุกซู่ขึ้นมาทันที ยิ่งกว่านั้นยังมีเสียงครางออกมาจากใต้สะพาน ผู้ใหญ่ดวงกระชากปืนพกคู่ชีพออกมากำไว้แน่น พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่จะได้พบ ทันใดนั้นพื้นน้ำใต้สะพานก็ไหวเพื่อม ฟองอากาศผุดขึ้นไม่ขาดระยะ จนน้ำแตกเป็นวงคลื่น แผ่ออกเป็นวงขยายกว้างขึ้น กว้างขึ้น ชั่วครู่ สิ่งหนึ่งก็ค่อยๆโผล่ดันผิวน้ำขึ้นมา และผุดขึ้นทั้งหมด ทำให้ผู้ใหญ่ดวงถึงกับตกตะลึง ใจเต้นระทึก ใช่แล้ว เพราะมันคือซากศพที่เน่าเฟะ เนื้อหนังเริ่มหลุด ดวงตาโปน และหลุดหายไปข้างหนึ่ง ผู้ใหญ่ ช่วยข้าด้วย ช่วยด้วย ไม่ทันที่มันจะพูดต่อ ผู้ใหญ่ดวงซึ่งควบคุมสติได้ ก็ยิงปืนใส่ร่างของมันทันที กระสุนพุ่งทะลุร่างที่เน่าเฟะ จนเนื้อกระจุย แต่ก็หาเป็นผลไม่ เพราะมันเป็นซากศพ ยิงข้าทำไม ข้ามาขอความช่วยเหลือ ไม่ได้มาหลอกนะ ผู้ใหญ่ ไม่เอาละโว้ย ข้ากลัว ผู้ใหญ่ดวงเห็นผีเดินเข้าหา ก็หันหลังวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต อย่าพึ่งไปสิ ช่วยข้าก่อน ผู้ใหญ่ดวงไม่ฟังเสียง ความกลัวทำให้หูอื้อตาลาย พาร่างกายมาถึงกุฏิเจ้าอาวาส ได้อย่างไรตัวเองก็ยังไม่รู้ตัว หลวงพ่อ หลวงพ่อครับ ช่วยผมด้วย เกิดอะไรขึ้นหรือโยม หน้าตาตื่นมาเชียว ผี หลวงพ่อ ผีหลอกผม ช่วยผมด้วย ผีที่ไหนกัน ไหนลองเล่าให้อาตมาฟังสิ เรื่องมันเป็นยังไงมายังไงกันแน่ ผีที่สะพานมันหลอกคนจนเป็นบ้าไปแล้วถึงสี่คนนะ หลวงพ่อ เอาละไหนลองพาอาตมาไปดูสิ ป- ไปตอนนี้เลยเหรอครับหลวงพ่อ ก็ใช่นะสิ โยมต้องพาอาตมาไปตอนนี้เลย ถ้าอยากให้หมู่บ้านของเราสงบสุข เพื่อเห็นแก่ชาวบ้าน ผู้ใหญ่จึงต้องข่มความกลัว พาหลวงพ่อไปยังสะพานที่พบผี ทั้งที่กลัวแสนกลัว เมื่อมาถึงสะพานหลวงพ่อก็ยืนสำรวมแผ่เมตตา ก่อนที่จะเอ่ยขึ้น สิ้นคำหลวงพ่อซากศพตนเดิมก็โผล่ขึ้นมาเหนือผืนน้ำ บอกอาตมาหน่อยว่าทำไมต้องหลอกหลอนชาวบ้าน ผมไม่ได้หลอก ผมปรากฏร่างเพื่อขอความช่วยเหลือเท่านั้นครับ โยมเป็นใคร และเดือดร้อนอะไรหรือ ผมเป็นคนต่างถิ่น เดินทางมาหางานทำ ถูกไอ้เหลิมไอ้เทือก และไอ้จุก ปล้นเอาทรัพย์สินเงินทองไปหมด แล้วจับผมถ่วงน้ำจนขาดใจตายใต้สะพานนี้ ผมปรากฏกายเพื่อจะขอให้พวกมัน ช่วยเอาศพขึ้นมาจัดการตามประเพณีด้วย ผมจะได้ไปผุดไปเกิดเสียที แต่พวกมันกลับขวัญอ่อน คุมสติไม่อยู่ กลายเป็นบ้าไปเสียก่อน ผมไม่ได้ตั้งใจหลอกนะครับ ได้ยินแล้วใช่ไหม ผู้ใหญ่ เขาไม่ได้มาหลอก เขามาขอความช่วยเหลือ ส่วนพวกที่เป็นบ้านั้น ขวัญอ่อน คุมสติไม่อยู่ หรืออาจจะเป็นด้วยผลกรรมที่ทำกับเขาไว้ก็ได้ เอาละพรุ่งนี้อาตมาจะให้สัปเหร่อมางมซากของโยมไปทำพิธีตามประเพณี แล้วจะแผ่กุศลไปให้นะโยม จงไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถิด หลวงพ่อกล่าวจบ ร่างของผีอันน่าเกลียดน่ากลัวก็หายไป พอรุ่งเช้าผู้ใหญ่ดวงและสัปเหร่อก็มางมศพของผีผู้น่าสงสาร ไปทำพิธีทางศาสนาตามประเพณี แล้วฌาปนกิจให้เรียบร้อย หมู่บ้านก็สงบสุขดังเดิม